ห้องประชุม 1 ชั้น 5 ศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์นายบัณฑิตเทวีทิวารักษ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2559 ครั้งที่ 1 มีคณะกรรมการซึ่งประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการจากหน่วยงานต่างๆตัวแทนเกษตรกรและภาคประชาชนร่วมประชุมโดยจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2559 ขึ้นระหว่างวันที่ 22-30 มกราคม 2559 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์รวม 9 วัน 9 คืนเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์มะขามหวานเพชรบูรณ์และการท่องเที่ยวของจังหวัดเพชรบูรณ์ให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากยิ่งขึ้นส่งเสริมการประกอบอาชีพทางการเกษตรด้วยการประกวดพืชผลและผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรส่งเสริมสินค้า1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ตลอดจนเพื่อจัดหารายได้สนับสนุนเหล่ากาชาดจังหวัดเพชรบูรณ์ไว้ใช้ในกิจการสาธารณกุศลต่างๆภายในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2559 จัดให้มีการประกวดผลผลิตมะขามหวานสายพันธุ์ต่างๆได้แก่พันธุ์ประกายทองพันธุ์สีชมพูพันธุ์สีทองพันธุ์ขันตีและพันธุ์อื่นๆการประกวดขบวนแห่รถมะขามหวานธิดามะขามหวานการประกวดนางสาวนครบาลการออกร้านแสดงนิทรรศการของดีของภาคราชการรัฐวิสาหกิจการจำหน่ายผลิตภัณฑ์โอท็อปตลาดนัดมะขามหวานและพืชผลทางการเกษตรและพันไม้การออกร้านกาชาดทางนี้พิธีเปิดวันที่ 22 มกราคม 2559 เวลา 6 นาฬิกาจะมีพิธีบวงสรวงศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเวลา 15:30 น.ชมขบวนแห่ที่สวยงามจากศาลากลางจังหวัดหลังเก่าไปยังบริเวณงานโดยพิธีเปิดงานเวลา 18 นาฬิกาจึงขอเชิญนักท่องเที่ยวและผู้สนใจเดินทางท่องเที่ยวชมงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ระหว่างวันที่ 22-30 มกราคม 2559